เก็บทรงไม่อยู่โตโน่ อาการออกหลังณิชาถามหวงมั้ยเวลาเซ็กซี่ เพราะช่วงหลังๆสาวณิชา ณัฐฐาณิชา เป็นสาวเต็มตัวเริ่มเซ็กซี่ถี่ขึ้น เห็นชัดๆจากการลงภาพโชว์ผิวสวยๆ และหลังเนียนๆในไอจีอยู่บ่อยครั้ง งานนี้ทำเอาหนุ่มโตโน่ภาคินโป๊แตกแล้ว หลังไปส่งคอมเมนต์อาการหวงออกหนึ่งกุบว่า ขออนุญาตไม่กดไลค์นะครับ จบนะ เล่นเอาโดนแซวกันไม่จบ ทำให้ล่าสุดในไลฟ์สดที่คู่นี้เขาเพิ่งจอยไลฟ์โชว์มุ้งมิ้งกินข้าวกันไป คุยกันไป อวดคนโสดทั่วประเทศ ก็เจอชาวเน็ตส่งคำถามตรงๆ ให้ตอบชัดๆ จากปากซะเลย ซึ่งสาวณิชาก็เป็นคนเอ่ยถามคำถามนี้ด้วยตัวเองว่า มีคนถามว่าโตโน่หวงมั้ยเวลาณิชาแต่งตัวเซ็กซี่ เล่นเอาหนุ่มโตโน่ไปไม่เป็นเก็บทรงไม่อยู่ อาการออกเขินมือไม้พันกันมั่วไปหมด ก่อนจะอ้อนแอนตอบว่า ก็ไม่หวงอะไร เพราะณิชาโตแล้ว รู้ว่าอะไรควรแต่งไม่ควรแต่ง แต่ถ้าตัดสินใจแล้วว่าสวยก็แต่งไปเถิด เอาล่ะ ใครข้องใจอยู่ได้คำตอบชัดๆแล้วเนาะ